นิทานเรื่องหนึ่งที่สอนใจ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าโอเคก็เลยอยากเอามาแชร์
อืม
ให้ทุกคนได้ยินกัน
ครับผม
เนาะ เขาบอกว่า นิทานเรื่องนี้บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย เป็นคนขี้เกียจ และขี้เกียจทำอ่ะแบบคืออะไรก็ได้มันง่ายๆอ่ะอยู่บ้านอยู่ในฟาร์มวันหนึ่งก็ ไปหาอาหารได้กินง่ายๆแล้วไปเจอผลไม้เจอแอปเปิลก็ไปแอบขโมยเขากิน
อืม
พอขโมยเขากินปุ๊บเจ้าของไร่นะเจ้าของฟาร์มก็เดินมาเห็นปึ้งหนีไงก็ตัวเองขโมยใช่ป่ะก็กลัวก็หนีเข้าป่า พอวิ่งเข้าป่าไปเสร็จเนี่ยก็ พอเข้าไปลึกๆเรื่อยๆเนี่ยก็เจอหมาป่าตัวนึง ซึ่งเป็นหมาป่าแก่ แก่มาก
อืม
เดินไปไหนไม่ได้ขนาดคนเข้าไปก็ได้แต่ขู่อ่ะ แล้วก็
อืม
จะทำอะไรไม่ได้เพราะมีขาแค่สองข้าง
อ้าว
อืม
หมาป่าเนี่ยแก่แล้วมีขาสองข้างคือลุกไปไหนไม่ได้นอน
อืม ครับ
ติดเตียงอ่ะหมาป่าติดเตียง
อ๋อ มาฟาดที่เตียง
อ่ะ ผู้ชายคนนี้ก็เห็นแล้วก็เอ้ย ทำไมอ่ะก็เกิดความสงสัยว่า ทำไมหมาป่ายังมีชีวิตอยู่ได้
อืม
อ
ในเมื่อื
ม
หากินเองก็ไม่ได้ ไปล่าสัตว์ก็ไม่ได้ขนาดมนุษย์เข้ามายังหนีไม่ได้เลย แต่ก็
อืม
ยังสงสัยอยู่ สักพักเนี่ยเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มไกลๆ มีสิงโตตัวหนึ่งกำลังเดินมา ก็กลัวก็เลยโดดหนีขึ้นต้นไม้ไปซ่อนตัวและแอบมองอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
คือเข้าใจว่าสิงโตน่าจะมากิน
อืม
เรื่องนี้บอกว่า สักพักสิงโตก็เดินมาช้าๆแล้วก็คาบเนื้อมาก้อนนึง แล้วก็เอาเนื้อเนี่ยโยนลงไปแล้วก็เดินหนีไป ให้หมาป่าได้กิน
อ่า อ๋อ
อ๋อ
หมาป่าได้กินคือผู้ชายเนาะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ว่าแสดงว่า God เนี่ยหรือพระเจ้าเนี่ยเขามี plan หรือเขามีแผนสำหรับทุกชีวิต
อืม
อ๋อ
นี่คือไอเดียของเขาเขาบอกว่าแสดงว่าทุกอย่างอ่ะ
อืม ครับ
ต้องมีการ
พระเจ้าได้
กำหนด
กำหนด
กำหนดไว้แล้ว
เอาไว้แล้ว
อ่า มีการลิขิต
ว่าเนี่ยทุกอย่างมันต้องเกื้อกูลกันอะไรอย่างนี้นะก็ว่า
อ๋อ
อืม
รู้สึกโอ้โหศรัทธาเว้ย ศรัทธาในพระเจ้า ก็เลยลงมาจากต้นไม้
อืม
แล้วก็เดินไปอีกสักพักหนึ่งไปหาต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็นั่งปึ้ง แล้วก็เชื่อว่าในเมื่อพระเจ้าเนี่ย มีแผนสำหรับหมาป่าสองขาผู้หิวโซ
อืม
อืม
ก็ต้องมีแผนสำหรับเขาด้วย
อ่า
สิ่งที่ผู้ชายคนนั้นทำก็คือนั่งรอเฉยๆ
เขารอสิงโตให้เอาเนื้อมาให้กินอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่ก็รอว่า
รอพระเจ้าบัญญัติมาให้ว่าเขาต้องเจออะไรอย่างเงี้ย
พระเจ้าน่าจะต้องแบบ
อ่า
อะไรสักอย่างที่แบบน่าเพราะนั่งเขานั่งเฉย
อ่าต้องเสกมาให้เขาละ
ครับ
ๆผ่านไป2 วัน
เป็นไงฮะ
หิวเลย
<laughs>
หิวทำไมมันไม่มีว่ะมันใครเอามาให้อ่ะโอ้ยไม่ไหวแล้วว่าหิวก็จะวิ่งกลับบ้าน
เออ ครับ
ก็เดินระหว่างทางเดินกลับบ้านเนี่ยก็เจอเป็นนักบวชนะ นักบวชคนหนึ่งก็เลย
อืม
เข้าไปถามบอกเนี่ยก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าไปเจอหมาป่ามางูนี่นั่น ทำไมพระเจ้าถึงไม่มีแผนการสำหรับชีวิตเขาทำไมได้กับทำไมหมาป่าหิวโซแก่สอง
อืม ถึงได้เนื้อ
เออ
ขาแล้วได้เนื้อทำไมเขาก็นั่งรอกันทำไมพระเจ้าไม่ให้เขามั่ง
อืม
นี่
อ่า
นักบวชก็ตอบว่า คือแล้วก็ด่านะไอ้โง่ <laughs> ไอ้โง่พระเจ้าอ่ะเขามีแผนให้เหมือนกันแต่เราอ่ะดูแผนผิด
อ้าว
อืม
บอกว่าพระเจ้าอ่ะ บอกให้แผนของเอ็งอ่ะ คือเป็นสิงโตไม่ใช่เป็นหมาป่า
อ๋อ
อืม
เออเนาะ
อืมอืม
นิทานจบแบบนี้
เซนมากครับ เป็น
เออ
ฟังแล้วแบบ
เซนเซนนิดนึง
ใช่
เนี่ยคือใครจะเชื่อยังไงไม่รู้เนาะไอ้เรื่องความเชื่อว่าพระเจ้าดลบันดาลจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันขึ้นอยู่กับมุมมองเราคืออะไรถูกปะ
เราเลือกได้อ่ะ
อืม
อืม
ต่อให้พระเจ้าเนี่ยบอกให้เราเล่นบทสิงโตอะแต่เราคิดว่าเราเป็นหมาป่าเราก็นั่งรอไป
อืม <laughs> สุดท้ายก็หิวอยู่ดี
เนาะเพราะนั้นถ้าเกิดเราเป็นสิงโตเราสามารถทำอะไรยิ่งใหญ่ได้และยังช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลย discuss เรื่องนี้กันนานอยู่เหมือนกัน
ว้าว
นี่คิดอีกอย่างหนึ่งนะว่าเอ๊ะระหว่างที่นั่งรออ่ะ
อืม
อาจจะโดนสิงโตขย้ำแล้วเอาเนื้อเขาไปให้หมาป่ากินก็ได้นะ
อ้าวเหรอ ตัวตายแล้วสุดท้ายเป็นเหยื่อ
ก็ไม่รู้ก็เลย
เป็นเหยื่อ
ครับ
ก็ฝากไว้ว่านี่ยังไม่เริ่มสนทนากันเลย <laughs> คือพอพูดมุมนี้มา
อืม
นักบวชท่านนั้นก็ถามเราเนาะ ว่าเป็นไงแล้วก็บอกอุ๊ยประเสริฐมากคนที่คิดได้อย่างนี้เนาะแล้วถ้าคนที่เข้าใจอย่างเงี้ยเขาจะเปลี่ยนตัวเขาเองไงนะเขาจะเปลี่ยนตัวเขาเองจากเขาเป็นหมาป่าหิวโซอ่ะ
ครับ อืม อืมอืมใช่ อืมครับ
เขาจะกลายเป็นสิงโตทันทีเลย
มันจะเปลี่ยนจากเป็นผู้รับกลายเป็นผู้ให้ทันทีเลยอืม
อืม อ่า
นั่นแหละมันก็เลยโยงมาแล้วก็เลยคุยกับเขานานเพราะว่าเราก็คุยต่อว่าแต่ว่าเห็นไหมสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าพระเจ้าจะดลบันดาลอะไรก็ตาม
ครับ
เราเป็นคนเลือกเองอ่ะ
อ
อืมสุดท้ายื
ใช่ปะ
มใช่ใช่ใช่
มีมาให้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราเป็นคนทำ
เลือกโง่ไปตั้ง2 วัน
<laughs>
ออกมาหาอาหารก็จบแล้วนะ
เออ
ขนาดพระเจ้าดลบันดาลให้แล้วเนี่ยเราก็ยังเลือกของเราเองอยู่ดีงั้นจริงๆมนุษย์ก็ไม่รู้นะในมุมมองเรารู้สึกว่าเราก็กำหนดชีวิตตัวเราเองนั่นแหละ
เออ อืม
ต่อให้ใครมาเอาของมาวางตรงหน้าเราก็เลือกเองว่าเราจะเอาไม่เอาเนาะเราจะเลือกชีวิตว่าจะเป็นหมาป่าหรือว่าจะเป็นสิงโตอยู่ดี
อืมครับ อืม
ก็เลยโยงต่อไปยาวนิดนึงนะขอโทษ
ได้ครับ
ได้ครับได้ได้
ว่ารู้สึกว่า พอชีวิตเลือกเองเนี่ยเราเลือกเองเนี่ย มันก็โยงมาว่า วันนี้ตะกี้นี้ได้สนทนากับกลุ่มหนึ่งแล้วกัน เขาถามเรื่องการงาน
อืม
อืม
ก็เลยถามคือเขาถามเรื่องการงานเรื่องการเงินจะทำไงก็จะมีคนถามอย่างนี้บ่อยเนาะยิ่งในสภาวะแบบนี้ด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
คุยกันเละเทะไปหมดก็เลยถามว่างานเนี่ยสำคัญกับชีวิตไหม
งานสำคัญกับชีวิตไหม
สำคัญไหมพี่เต่า พี่เต่าทำงานอย่างหนัก <laughs> เราต้องทำงานไหม
ต้องทำนะฮะ
ต้องทำนะ
ต้องทำ
ต้องมีข้าวปลาอาหารกินนะฮะ
เวลาในการทำงานในชีวิตเราเนี่ย
อืม
กินเวลาไปเท่าไหร่ของชีวิต
อ๋อ วันหนึ่ง28 ชั่วโมงอ่ะ24 ชั่วโมงอ่ะ
ทำงาน อันนี้นี่เขาเรียกว่าทำงานประจำเนาะ
อ่า
ทำงานประจำ
ทำงานประจำวันละกี่ชั่วโมง
วันละ8 ชั่วโมงอ่ะ 8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงนี่คือเบสิกปกตินะ
อืม
ครับผม
ใน24ชั่วโมงทำไป8ชั่วโมง สมมุติว่านอน8ชั่วโมง
นอน8 ชั่วโมง
เอาละ16 ชั่วโมง
16นะแล้วมันก็จะเหลือเวลาทำอะไรจิปาถะนู่นนี่นั่น
เป็น 16แล้ว อีก8 ชั่วโมง
อีกสัก8ชั่วโมงแปลว่าเราใช้เวลา1ใน3ของชีวิตนะ
อืม อืม
ในการทำงาน
อืม
ถูกไหม
ถูกครับ
ถ้าเราไม่สามารถ manage จัดการ1ใน3ของชีวิตเราได้เนี่ย เรื่องใหญ่นะ
เออ
มันก็จะไปกวนเวลา
ใช่ปะ
ใช่ใช่มันคือเป็นช่วงเวลาโอ้โหครึ่งหนึ่งแบบส่วนหนึ่งส่วนสามของชีวิต
อื่น
1ใน 3ของชีวิตอ่ะ
แล้วอ่ะ หมดไปกับการทำงานแล้วอ่ะเออ
เหมือนตอนเรียนก็เหมือนกันมันก็คือ1
ครับ
ๆอ่า
ใน3เพราะนั้นตั้งแต่ศึกษาเรียนรู้เด็กๆเรียนมา มีเรียนพิเศษด้วยเนาะบาง
อืม
ใช่ใช่ครับใช่
คนเรียนเป็น10 ชั่วโมงเลยอะต่อวันอ่ะ
เสียตังค์เท่าไหร่ก็ไม่รู้แบบมหาศาลมาก
ทำงานบางคนทำโอทีอีกอ่ะ
เออใช่
อ่าใช่
<laughs> มันเยอะมากเลยนะ แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าถ้าเราเลือกทางเดินทางไหนทางหนึ่งแล้วอะว่าเราจะทำงานอาชีพเนี่ย มันกำหนดชีวิตเราเลยนะ
อื
แล้วถ้าเราไม่สามารถแสวงหาความสุข
ม
แสวงหาฉันทะ
ครับ
หรือว่าแสวงหาความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเราได้จากการงาน
อืม
จะเอาเวลาไหนไปทำ
อืม
อืม
จะเอาเวลาไหนไปมีความสุข
จริง
อืม
จะเอาเวลาไหนไปพัฒนาตัวเอง
ครับ
จะเอาเวลาไหนไปพัฒนาหรือทำให้ใจมันเจริญขึ้น
อืม
ถูกไหมเพราะ8ชั่วโมงก็นอนไปละ
อืม อ่า
เวลาที่เหลือก็ กินกินขี้ๆอะไรเงี้ย ไปติดต่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะ
เดินทางอีก
เดินทางรถติดไปอีกอะชั่วโมงสองชั่วโมง
เออเวลาเดินทางอีกรถติดอีก
ใช่ไหม
ครับ
อ่ะนี่มีคนพูดมาเลยว่างานสำคัญเพราะมีงานแล้วก็ต้องมีเงินใช้
อ่าใช่ต้องกินข้าว
อืมถูกต้อง
เราก็เลยสนทนากับเนี่ยบาทหลวงคนเนี้ยเพิ่มเติมว่าอ่ะงั้นเรามาพูดกันละคำว่างานเนี่ยแปลว่าเราประกอบอาชีพใช่ป่ะ
ครับ
นะประกอบอาชีพคืออ่ะถนัดอะไรอย่างเงี้ยวีถนัดเรื่องกราฟิกทำภาพหนึ่งก็ว่าไป
ครับผม อ่าใช่
อืม
คุณโอ๊ตถนัดเรื่องนาฬิกาก็ว่าไปซึ่งถนัดไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ใช่ครับ
ถูกไหม
อ่าคนละแนวกันเลย
เพราะนั้นคำว่าอาชีพเนี่ยเราอาจจะแบ่งในการพิจารณาได้2ส่วน นี่เนาะส่วนแรกคือส่วน อาชีพในฐานะเป็นธรรมชาติ เช่น เป็นหมอ
อ่า
อืม
เป็นอาชีพไหมเป็น
อ่าเป็นอาชีพ
อืม
อาชีพของหมอในฐานะเรื่องธรรมชาติไม่ได้พูดเรื่องเงินเลยนะ
ครับ
อืมอืม
มีคนไข้ใช่ป่ะเจ็บไข้ได้ป่วยรักษา
อืม
อ่าใช่
หาย
ต้องรักษา
ครับ
อ่ะโอเคไหม
ครับ
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างสร้างบ้านเขาก็
อืม
อืม
สร้างแล้วเกิดบ้านขึ้นมาจบ
อืม
ค้าขาย ซื้อมาเอาขาย
ซื้อขายอ่า
จบ
ครับ
ถูกไหมทำเขาให้โจทย์มาทำกราฟิกนู่นนี่ทำเป็นภาพเป็นโลโก้นะถ้าเป็นโลโก้ทูตทำอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ก็จบ
อืม
แปลว่าอาชีพการงานในฐานะที่เราตอบโจทย์หรือแก้ปัญหา ให้กับสังคม
อืม
ให้กับโลกใบนี้
ครับ
ตามความเป็นจริง
ครับ
ถูกปะ
อืมตามหน้าที่
ถูกไหม
อืม
ถ้าเราทำอาชีพแบบนี้ไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตามมันจะไม่มีปัญหาตรงไหนวะ
เออ
ถูกไหม
ใช่
ใช่
เพราะ มีคนป่วยเข้ามาเราจะต้องมีเงื่อนไขอะไรไหมว่าจะต้องรักษาไม่รักษา
อืมไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีเหตุผล
ถ้าพูดในแง่นี้ก็ไม่มีนะมันก็ต้องรักษาถูกไหม
ครับ ทุกคน
ใช่
อันนี้คือในฐานะธรรมชาติหรือตัวธรรมตัวธรรมะจริงๆว่าอาชีพในฐานะของธรรมหรือธรรมะเนี่ยก็คือทำเพื่อ ตอบโจทย์ แก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นในทั้งตัวเองและสิ่งแวดล้อมสังคมทั้งหมดอย่างเงี้ยเนาะ
อืมครับ
อืม
ใครถนัดทำอาหาร ก็ทำเราอาจจะไม่ถนัดอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าครับ
นะคนทำอาหารก็จบให้ได้อาหารมากินอิ่มนี่นะมีปัญหาแต่มันมีงานหรืออาชีพในอีกมุมหนึ่ง ก็คือมุมของความเป็นมนุษย์มุมของคำว่าเงื่อนไข
อ
อืมื
ม
แปลว่าถ้าไม่ให้เท่านี้จะไม่ทำ
อืม
อ่า
ให้น้อยไปจะไม่ทำ
อืม
อืม
มนุษย์ต้องมีเงื่อนไข
ครับ
ถูกไหม คือพูดง่ายว่าให้เงินน้อยทำไหมอ่ะ
ไม่ทำ
ก็ไม่ทำใ
ใช่
ทำแล้วไม่คุ้มไม่ทำดีกว่า
ช่ไหม เพราะฉะนั้นมนุษย์สร้างเงื่อนไขเหล่านี้ขึ้นมาเขาเรียกว่าสร้างสมมุติเนาะสมมุติบัญญัติสมมุติคือสมมุติแปลว่ามติร่วมกันเช่นเราเข้าใจว่าอันนี้คือโต๊ะ
ครับ อืม
เนาะก็คือเป็นมติร่วมกันเราเข้าใจว่านี่คือหนังสือก็เป็นมติหรือเป็นสมมุติร่วมกันเพื่อความเข้าใจทุกคนว่านี่คือหนังสือจบ
อืม
ครับ
ใช่ไหม มันเงื่อนไขในชีวิตในการทำงานน่ะก็คือสิ่งที่เรามามติมีตกลงร่วมกันว่าคุณทำงานประมาณนี้คุณควรจะได้ค่าตอบแทนประมาณนี้
ผลตอบแทนอืม
อืม
ถูกไหม
ให้มันสมน้ำสมเนื้อ
จ้าเพราะฉะนั้น
อืม
มนุษย์ฉลาดไงแทนที่จะทำงานอย่างเดียวแล้วก็แบบมันต้องอยู่ได้อะมนุษย์ก็เลยสร้างกลไกที่เป็นเงื่อนไขขึ้นมาเนี่ยเพื่อ support หรือเพื่อสนับสนุนทำให้งานในฐานะธรรมะหรือธรรมชาติเนี่ยมันคงอยู่ได้
อ
เห็นไหืม
ม
อืม
ถ้าสองอย่างเนี่ยมันสมดุลกัน
อืม
ไม่น่ามีปัญหาถูกปะ
ใช่ครับ
อืม
ทำงานได้ผลได้ประสิทธิภาพด้วย
อืม
รักษาคนไข้ได้อย่างดี
ครับ
เนาะได้ค่าตอบแทนสมเหตุสมผลไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปโอเคจบ
อ่าใช่ครับ
ถูกไหม มนุษย์จะไม่มีปัญหาเลย ทุกวันนี้มันมีปัญหาเพราะไอ้เนี่ยแหละเพราะมันจะเอาแต่เงื่อนไข งานไม่ทำ
อ๋อ
ถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
หรื
ไม่ตรงสเปคไม่ตรงสเปค
อแบบอยากได้เงินเยอะๆคือ mindset อะไรไม่รู้อะอยากได้เงินเยอะทำงานน้อยๆ
อ่าเป็นเงื่อนไขที่แบบทุกคนอยากได้หมดแต่มันไม่มีจริง
ใช่ไหม ก็ไม่รู้อะนี่มีคนไม่มีคำถามไหมว่าอยากถูกหวยอย่างเงี้ยอะ
เออ เออ
อ่า
ใช่ไหมคืออะไรก็ได้ขอให้มันตรงตามเงื่อนไขเราอะ
อืม
อ่า
เพราะนั้นจะขี้เกียจก็ช่างบางคนทำงานกินที่บอกอยู่ไปวันๆใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวสิ้นเดือนก็ได้เงินละ
อืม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 
แต่ตอนทำงานมันก็ไม่ค่อยตั้งใจอะ ใช่ไหม
เออ
ประมาณยิ่งก็เป็นคำกล่าวกันที่แบบคนในสังคมบอกว่าราชการใช่ไหม
บางคน
คนทำราชการก็จะอะไรนะเช้าชามเย็น
เช้าชามเย็นช
เช้าชามเย็น
ชามอะไรอย่างเงี้ย
ามอืม
ชาม
อันนี้ไม่ได้ว่าแต่หมายถึงว่า
ครับครับ
คนเขาจะมองภาพอย่างนั้นเพราะบางทีแบบก็ขี้เกียจ
อืม
แล้วไม่ทำแต่คนทำจริงๆก็มีนะ
มีเยอะครับ
ใช่ครับ
มีไอคนไม่ทำแล้วมันได้เงินอย่างเงี้ย ก็คือเราสนใจแต่เงื่อนไขแต่เราไม่สนใจตัวธรรมะตัวแท้จริงที่เราต้องคิดว่าการรับผิดชอบของเราคืออะไรใช่ไหมเราต้องทำอะไรอะไรควรทำไม่ควรทำอย่างเงี้ยเขาจ้างมา100แต่ทำแค่10
อืม
บาท แต่ว่ารับเงิน100นะ
อ่าอ่าอ่า
รับเงินร้อย
เออ
ไม่คุ้ม
ครับ
เนี่ยเนาะคือก็เลยคิดว่ามันเป็นโยงใยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ถ้าเราสมดุลเรื่องนี้ได้เราเข้าใจให้ถูกเนี่ย มันมีประโยชน์มากเลยนะคืออันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นถ้าเราตอบโจทย์อย่างนี้เราได้เนี่ย มันจะอยู่ได้
อืม
ไม่ใช่ว่าอะไรจะเอาจากเงื่อนไข
อืม
หรือบางคนแบบก็มีนะสายแบบ hardcore เกินทำแต่งานไม่สนใจเงื่อนไขอะไรเลย
มีผมเคยเจอ
อ่า
ก็ไม่ถูกอ่ะ
ติดติด
ติด
มันก็ไม่ถูกอ่ะมันก็ต้องให้มันสมดุลกัน
อืม
ใช่ไหมอันนี้ถ้าทำยังไงให้มันสมดุลกันจะทำยังไงให้การทำงานเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมันตอบแล้วมันตรงกับทำแปลว่าอีกทีนึงเราบอกว่า1
ครับ
ใน 3ของชีวิตคือการทำงานใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาในชีวิตช่วงเดียวที่เราได้ศึกษาเรียนรู้สภาพกายสภาพใจพูดง่ายๆว่าเราจะโง่เราฉลาดมันขึ้นอยู่กับการทำงานนี่แหละ
อืม
อืม
ถูกไหมเราจะฉลาดได้ตอนไหนอ่ะตอนที่มันเกิดปัญหา
ครับ
อ่าใช่
ใช่ป่ะ
อืม
ตอนที่ลูกค้างี่เง่า นะ
ใช่
ลูกค้าไม่งี่เคยเจอลูกค้างี่เง่าไหม
ครับโหเยอะครับ
ขี้โกงเงี้ย
โหเยอะมาก
เราจะทำยังไงอันนี้คือสำคัญมากเลย
ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่มันก็จะเกิดมาช่วงเวลาที่เราทำงานเนี่ยแหละ
อ่า
ใช่
อืม
อ่า
ใช่ไหมเพราะที่เหลือเรานอนไง
ปัญหาไม่เกิดเมื่อเรานอน
ปัญหามันคืออะไรก็ว่านไปใช่ไหม
นอนอยู่
แต่ไอการทำงานเนี่ยถ้าเราไม่พัฒนาจิตใจในเวลาการทำงานเนี่ยเราจะไม่เกิดปัญญาเลยหรือเกิดได้ยากมากๆเพราะนั้นเราถ้าคนเข้าใจอ่ะจะรู้สึกว่าการทำงานนี่คือเป็นสิ่งที่มีโอกาสดีที่เราจะได้ศึกษาได้ปฏิบัติได้เรียนรู้ทำให้เราเกิดปัญญามากขึ้น
เออ อื ม
อืม
มันสำคัญมากๆในตอนการทำงานนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าคนทำงานเป็นเนี่ยงานหนักเขาจะไม่กลัว รู้สึกว่าปัญหามาแล้วเพราะเขาจ้างคุณว่าเขาก็เอาจ้างมาแก้ปัญหาถูกไหม
อืม
อ่า
อืม
ถ้ามันมีปัญหาจ้างชุมมันเพื่ออะไร
ใช่
คนมองเป็น challenge เลย
จ้างมาช่วยใช้เงิน
มันจะจ้างทำไมอ่ะใช่ไหม
<laughs>
ในเมื่อเขาทำเองได้เขาก็ไม่จ้างหรอกแต่รู้สึกว่า
ครับ
ใช่ครับ
มันเริ่มมีปัญหาเยอะแล้วเขาคิดว่าเขา handle ไม่ไหวหรือต้องเขาไปทำเรื่องนี้เนาะอย่างหนึ่งก็ต้องให้คนอื่นทำไ
อืม
อืม
ม่เขาจ้างคุณมาเพราะเอามาแก้ปัญหา ไม่ใช่จ้างมาสบายๆ มันต้องมีปัญหาอยู่แล้ว
อืม
ต้องมีปัญหาแล้วก็เราก็ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยแต่ลูกค้างี่เง่าต้องทำยังไงต้องมีปฏิกิริยาไงต้องพูดจายังไงกับเขาเราก็ศึกษาตัวเขาด้วยถ้าเรามองตามความเป็นจริงจริงอ่ะไม่ต้องเป็นต้องมีเงื่อนไขอย่างเงี้ยมันก็พัฒนาตัวเองไงเนาะ
อืม อืม
พัฒนาตัวเองก็พัฒนางานพัฒนางานก็พัฒนาเงิน
ใช่ครับ อืม
มันก็โอเค
แล้วก็ไปต่อได้
ใช่
เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ
ผม
ตะกี้คุณวอจะพูดอะไรนะ
อ๋อหมายถึงว่าผมกำลังมองว่าถ้ามองในอีกมุมหนึ่งอะครับการที่เขาจ้างเรามาทำงานในตำแหน่งเนี้ยแสดงว่าเราอ่ะก็มีความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งนั้น
ใช่
อ่าใช่
ดังนั้นอ่ะการที่เราเจอปัญหาอะไรต่างๆมาเฮ้ยคุณควรภูมิใจไว้นะว่าคุณคือผู้ถูกเลือกให้มาทำแก้ปัญหาตรงเนี้ย
ใช่อุ้ยไม่นะคุณโอ๊ตบางคนเนี่ยไอตอนมาสัมภาษณ์งานน่ะเป็นวันที่โกหกตอแหลที่สุดในชีวิต
อืม อืม <laughs> เป็น
เอ้า
รักครับอดทนครับ
ช่วงเวลาแห่งการสร้างภาพ
ใช่ไหม
ทำงานถึกครับผม
ครับ
ไอตอนเข้าอ่ะ
มีความคิดสร้างสรรค์
ตอนจะเข้าไปทำงานพอเขาเรียกสัมภาษณ์อ่ะ
ครับ
ครับ
โอ้โหเนี่ยอยากมาทำงานที่นี่มากเลยเห็นถึงอนาคตเนี่ยรักองค์กรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เห็นว่าองค์กรมีความมั่นคงครับผม
ทำได้ทุกอย่าง เออ
เวลาตอนออกมันก็ไม่พูดอย่างนี้หรอก ใช่ไหม
ครับ
ทุกอย่างดีหมดเพื่อให้เขารับอะไรเงี้ย
อืม
อ่าใช่
ไม่รู้แหละแต่ว่าในเมื่อจะเข้ามาด้วยฉันทะหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจเราก็ควรจะศึกษาเรียนรู้
ครับ
ถ้ามันพังมันเฟลมั่งก็ไม่เป็นไรก็ได้ศึกษาเรียนรู้แล้วถ้าเกิดว่าเรามองว่าวันหนึ่งมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ฉันทะของเราอย่างเงี้ยก็มีการปรับเปลี่ยนก็เป็นเรื่องปกติอีก เนาะก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
อืม อ่า